ธีรพลชุนเจริญนะครับอดีตนายกถึงท่านไม่ได้อยู่ตำแหน่งแล้วนะครับท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง
ตวัดสายไปซอยนี้เลยครับจะได้จบทีเดียว
ทางพระหัตถ์ทับทองหรือดัง นะครับมาพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับในเช้าวันนี้ด้วยความห่วงใยด้วยความปรารถนาดีของคุณธีรพลชุนเจริญถึงแม้ท่านไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วจังหวัดและสู่ประเทศของเรานะครับธีรพลชุนเจริญที่มีความห่วงใยมีความปรารถนาดีต่อพ่อแม่น้องชาวชุมชนโครงการสี่เมื่อมีโรคระบาดเข้ามาสู่ประเทศไทยหรือจังหวัดสมุทรปราการนั้นอดีตนายกไม่เคยนิ่งนอนใจ นี่คือความห่วงใยนี่คือความปรารถนาดีของธีรพลชุนเจริญหรือต่อพ่อแม่น้องชาวโครงการสี่ นะครับนี่คือความห่วงใยนี่คือความปรารถนาดีของธีรพลชุนเจริญกับทางชุมชนโครงการสี่นะครับและอสมโครงการเพื่อเป็นการป้องกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีโรคระบาดเข้ามาสู่พื้นที่ของพ่อพี่น้องช่วยหรือผู้ใหญ่โป๊กนะครับเฉลิมชาติไวยวิลาประธานกลุ่มเพื่อนนายกสมศักดิ์โพธันนะครับหรืออานะครับอดีตผู้สมัครสมาชิก
ลืมขอไว้ผมมีถังขีด ที่ทำข่าวอะ
ครับ